สำหรับวิธีการเข้าสู่ Microsoft Visual Basic 6 เราสามารถเข้า สู่โปรแกรมได้ 2 วิธีนะครับ อันดับแรกก็คือการใช้shortcut หน้าจอ ดับเบิลคลิกเข้าที่ Microsoft Windows จากนั้นเลือก ในกลุ่มของงาน Standard EXE หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ เลือกที่เมนู All Program แล้วก็เลือก Microsoft Visual Studio 6.0 Microsoft Visual Basic 6.0 เลือก Standard EXE แล้วคลิกปุ่ม Open เราก็จะได้ หน้าตาของโปรเจกต์หนึ่งมีฟอร์มหนึ่งขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับสำหรับเครื่องมือใน Visual Basic ก็จะประกอบด้วยเมนูบาร์ จะประกอบด้วยเมนูไฟล์ Edit แล้วก็เมนูที่ใช้งานต่างๆ แล้วก็ toolbar ที่เป็น shortcut นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือของ toolbar ทั่วๆไป เราสามารถเรียก toolbar ที่ใช้สำหรับการสร้างงานขึ้นมาจากปุ่ม Toolbox ตัวนี้นะครับ นอกจากนี้ เรายังสามารถเรียก Property Project Explorer เพื่อจะดู จำนวนฟอร์มหรืองานที่อยู่ในโปรเจกต์ทั้งหมด หรือเรียก Property เพื่อที่จะดูคุณสมบัติของแต่ละ Object ที่เรา สร้างงานอยู่ เราสามารถเรียกที่ Form Layout ตรงนี้ก็จะเป็นตัวระบุว่า ฟอร์มที่เราทำงานอยู่นี้จะอยู่ตำแหน่งใดของ หน้าจอ เราสามารถกำหนดจากด้านนี้